ดูอัดแน่นเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นผู้บริหารหรือเปล่าคนที่นั่งบนนะฟ้า
ฮัลโหลฮัลโหล
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มากี่โมงครับเนี่ย เอ้ยเห็นมีแบบตี 3ตี 4ป่ะหก
โอ้โห
10 โมง ทำไมเราตื่นสายจังเลย <laughs> หยอกหยอก
อะไรนะไม่
ยังไม่ได้นอนใช่ไหม
อะไรนะ
ทำไมเลย
คือไม่ใช่อะไรพอมีคนถามเนี่ยก็คือทุกคนพูดพร้อมกันใช่ไหมแต่พอตั้งใจฟังปุ๊บทุกคนเงียบ
เออ <laughs>
ไม่ได้เจอกันนานสบายดีใช่ไหมครับ
อืม
ไปดีค่ะ
เราไม่ได้เจอเราเจอกันครั้งล่าสุดที่ไหนนะ
งานเกม
งานไหนนะครับ
งานเกมตะหลิวอะตะหลิว
อ๋อที่ผมแพ้ใช่ไหม
ใช่
แต่ผมเก่งแล้ว
นานขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ใช่
ไม่ได้เจอ
เมื่อวานเราเจอกันน้องดัง
เมื่อวาน มันมี อ๋อ ผมรู้สึกแบบนานมากเลยทุกคน enjoy New Year's กันไหมครับ
ไปไหนกันมาครับ
นอนข้ามปี นอน
กรุงเทพ
อยู่บ้านไม่มีใครเที่ยวเลยเหรอ ไม่มีใครใช้เทรเวโลก้าเลยเหรอ อ่ะ ฮะ
บินกลับบ้าน
บินกลับบ้าน ไปลอง
ฮะ อ๋อถือว่าเที่ยวแล้วไงถือว่าเที่ยวแล้ว
ดีมาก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  อะไรนะครับ ดีญี่ปุ่นดีมากครับดีมากอาหารดีมากอากาศดีมาก มองอย่างนี้แปลว่าอะไร
ไม่รู้เราอะมองไปว่าอะไร
ฮะ ชอบหรือเปล่า
เอ้
หยอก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 
ย
เอ้ยแล้วเราไปเราไปไหนมา
เรา ไม่ได้ไปไหนเลยเพราะว่า31กับ1อยู่กับครอบครัวใช่ไหมไปวัดปุ๊บ มีพักแค่2 3แล้วเดี๋ยวก็ต้องบินแล้ว
โอ๊ย มองไม่เห็นเพื่อนแล้วโอ้โห
เอ้ย
บุญ
ไม่เป็นไร เราก็เป็นคนมีบุญ
โอ้ยสบายหมดเลยโอ้ย
นั่นแหละแล้ววันที่4ก็ไปนี่ไงหนานหนิงมีใครได้ไปไหมครับ โอ้โอ้ว้าวว้าวว้าว
นานหนิงไปทำอะไรมาเนี่ย
ไปโชว์ไงไปโชว์
โชว์อะไรโชว์อะไรผมเห็นคุณนะ
ยังไงครับ
ผมเห็นคุณแบบเขาด้วย
เห็นยังไงครับ
อะไรนะ
เห็นยังไงครับ เอ้ยไม่ใช่มันไม่ใช่อย่างนี้ต้องแบบนี้
<laughs>
ต้องหายใจด้วย แล้วก็จริงๆอ่ะใส่ทำไมสูทเนี่ยมันชุดนี้เลยเนี่ยชุดนี้เป๊ะๆเลยเนี่ย
อะไรนะ อะไรนะ ไม่
ใส่ทำไมสูทอ่ะ
คือ
ไม่ต้องใส่เลย
เราก่อนเมื่อกี้เดินผ่านพี่พนักงานใช่ไหมพี่เขาบอกว่า
เออ
ตรงที่ขายหมูขายพนักงานคนนึง
อ๋อ
เดี๋ยวคิดอยู่ว่าลงพลเสร็จจะไปสับหมูข้างหลัง เผื่อได้เป็นเชฟกับเขาบ้าง
เอ้ย
ไหนทำอาหารเก่งไหมครับอร่อยแค่ไหนเลยลองเล่าดู
ไหนลองเล่าดูว่าอร่อยแค่ไหนอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ ของกูไม่อร่อยน้องเข้าโรงพยาบาลเลย
อร่อยอร่อยมากคือจริงๆอ่ะเมื่อวานเฮ้ยเมื่อวานได้ทำไก่ทอดให้พ่อกินด้วยใช่แล้วพ่อก็บอกว่าเฮ้ยไม่เข้าไม่เข้า ก็คือเรียกว่า ASMR ได้เลยกัดแล้วแบบกัดทีนี่คือแบบ มีใครอยากชิมไหมครับ
ด้วยนะ ฟันแตก
อยากชิมไหมครับ
จะเป็นวาสนาเราไหมน
เอ้ย
เออ
ะ โหได้กิ
ดูก่อนอาจจะแบบงานสักงาน
นไก่ทอดเชฟดังเลยนะโอ้
เออ
เชฟชื่อดังเลย
เชฟดังเชฟดัง อะไรนะ
บ้านก็อยู่ใกล้กัน ไม่เคยเจอกันสักทีไม่เอาจริงว่านี่รู้สึกว่าตอนอยู่ไกลกันอะเจอกันบ่อยกว่าอีก
ใช่ใช่
แต่พอบ้านอยู่ใกล้กันไม่ค่อยเจอ เพราะว่า
เพราะว่าฮอป เพราะว่าฮอป ไม่จริงๆจริงๆมันไม่ต้องเรียกว่าแถวบ้านอ่ะเราบ้านคือมีไว้นอนเฉยๆเราก็ออกไปข้างนอกไงอย่างครั้งล่าสุดเราก็ไปนี่กันไป museum กัน
อ่
เออ
อ๋อ
ใช่ไปดูแกลเลอรี่ไปถ่ายรูปสักหน่อยแล้วรูปมันหายไปอย่างนั้นในตู้
า เออว่ะ
ใครมีหรือว่ามีคนเอาไปแล้วยังไม่มีใคร
มีแล้วเหรอ
หรอครับ
คือคนไปเช็คแล้วใช่ไหม
เขาเป็นคนไทยใช่ไหม อ๋อเหรอ
Wait, do you guys remember one of our, like, you saw the museum date with my bro? You remember? Did you take the picture? Anyone took the picture?
สำหรับพี่เขาถามว่า picture อะไร
อ๋อเขาไม่รู้ <laughs> เออเออ
picture เขาอาจจะไม่รู้ก็ได้ ดีครับ
ไม่แต่จริงๆเมื่อกี้อะแบบเห็นป้ายเยอะมากเลยนะบอกว่าแบบ เนี่ย I flew like 22 hours from อะไรนะ Croatia Oh Chicago
ชิคาโก
Chicago มีแบบ Chicago and I want to know where you guys from,
อ่า
like where?
มีโปแลนด์นะครับ
Poland Poland Thailand Thailand for sure
อ๋อ French
China France France Bonjour
โคราช
Korat For me where 你好อ่า ไต้หวันไต้หวัน where Chile อ่า
โอ้
ฮะ
บางนาบางนานี่เป็นประเทศใช่ไหมครับ
บางนา บางนา โอ้
มีประเทศประสานมิตรนะครับ อะไรนะ ปากน้ำ ดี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 ชอบชอบชอบ
มีภาพประกอบด้วย From your heart อืม
อ๋อนี่คืออะไรใช่ไหมครับตอนเมื่อวานคือที่บ้านแม่น้องชายพอเข้าโรงพยาบาลทุกคนก็เหมือนไปอยู่ที่โรงพยาบาลกันแบบอยู่กับผมสองคนกับน้องสาวก็เลยคุยกันว่าเฮ้ยออกไปเที่ยวกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วแบบมันมีแบบไปวาดรูปก็เลยแบบวาดรูปกันคนละอันใช่
เออ
ก็จะเป็นแบบไม่ได้สักนะครับ แต่อยากสักอยู่แต่
อะไรนะ
หมายถึงรอยสัก
โอ้
ขอบคุณมาก
หมายถึงเธอน่ารักสิ
เออ เธอทั้งปี
ใช่มันจะฮอป เธอ
อะไรนะครับ เป้าหมายปีนี้เป็นไงเพื่อนนะลองเล่าเป้าหมายปีนี้ดีกว่า
ชื่อปีนี้
หมายถึงเป้าหมายปีนี้ว่าแบบเราอยากทำอะไร
เป้าหมายปีนี้เลยนะ เอาจริงๆนะคือ basic ก็คือเกี่ยวกับครอบครัวอยู่แล้วอันนี้ก็คือแบบเลี้ยงดูครอบครัวอันนี้ก็คือพูดไปอยู่แล้วแล้วก็มีเรียกว่า อยากจะเปิด ไลน์พวกขนมอาหารมากขึ้น ใช่แล้วก็อยากจะให้คุณเป็นคนชิมคนแรกๆ
เฮ้
เออ
ฮอป
ครับ
อันนี้มันเป็นไปได้อยู่แล้ว
ฮอป เออ
ถ้าทำเสร็จก็แค่ส่งมา10 นาทีกราฟเดี๋ยวกูส่งไปแค่ จริง
แล้วคุณเป็นไงบ้างครับไหนคุณเป็นไงบ้างใน New Year's Resolution
อันนี้พูดจริงเลยนะ
อืม
ผมปีใหม่เนี่ยผมได้คือแต่ก่อนในโทรศัพท์ผมอะมันไม่มี Traveloka ใช่ไหม
อืม
แล้วพอมันมี Traveloka ใช่ไหม
เออ
ผมก็เลยมีเป้าหมายว่าทำงาน แล้วก็เที่ยว ทำงานแล้วก็เที่ยว ทำงานแล้วก็เที่ยวเพราะแต่ก่อนมันจะมีแก่ ทำงานทำงานแล้วก็ทำงานใช่ไหม ก็เลยคิดอยู่ว่า ทุก3 เดือนเนี่ยผมจะเที่ยวสักครั้งหนึ่ง ไปกับใครก็แล้วแต่
ก็ไปเดือนหนึ่งทำงานเดือนหนึ่งก็เที่ยวก็ได้เนี่ยแบบเที่ยวอีกเดือนหนึ่งเต็มๆไปเลยล็อกไปเลย
ฮะ
เดือน
เสียดาย
<laughs> ทำงานเดือนหนึ่งเที่ยวเดือนหนึ่งเนี่ยสลับกันไปอย่างนี้เป็นลูก
เดี๋ยวมีคนบ่นว่าไม่มีงาน
อ้าว
ใช่เดี๋ยวมีคนบอกว่าไม่รับงานอะไรอย่างเงี้ยไม่จริงนะครับเรามันแค่ช่วงปีใหม่
อ่า
ใช่ งานมันมีอยู่แล้ว มีแต่สมมติว่ามีงานมาใช่ไหม อุ้ยไกลจังเลยบางบอน นี่อย่าให้เห็นนะอย่าให้เห็นนะ ไม่คิดแต่วันนี้ทุกคนน่ารักกันมาตั้งแต่ตี 3ไงใช่ไหม
ตีสาม มาแต่เมื่อวาน เราไม่ได้นอนกันเลยอ่ะก็คือแบบ
ไปมาลดีฟใช่ไหมครับอยากไปใช่ไหมไปด้วยกันเนี่ย
อ๋อ
หมายถึง
ไปด้วยกันไหม
อะไรนะครับ
โห
คือตอนนี้มีแบบ
ไปไง
คือก่อนที่จะมีมาลดีฟเนี่ย
อืม
มันต้องมีเขาใหญ่ก่อน
เออ
แต่ก่อนที่จะมีเขาใหญ่ก่อนเนี่ย
มันต้องมีเวลาก่อน
มันต้องมีเวลาก่อน
อืม
ใช่ ดังบ้างตอนไหนบ้าง
ตอนไหนบ้างเหรอไม่รู้ว่าดิจริงๆพ่อแจ็คอยู่ตรงนี้ถามได้
ให้เป็นเรื่องของอนาคต
ใช่ใช่เป็นเรื่องของอนาคต
สถิติใช่ไหมโอ้ยได้
เอ๊ะ
อ๋อ ยังไงครับ
คือขอ
ไม่ใช่นั่นมันลอยทะเล
อันนั้นทะเล ไม่ใช่นะไม่ใช่
ยังไงยังไง
เดี๋ยวพี่นาราเต้นอ่ะนี่คือนะ
อ่ะ
ขอ จับเป้าเลย แต่ไม่ต้องจับเป้าคือจับข้างๆขอแรงแรง
อ่ะ อ่ะแล้ว แรงแรง
ขอแรงแรงกว่า
อีกนี่
กว่า
อีกรอบนะ3 2 1ขอแรงแรงกว่า
อ่ะมา
นี่อีก
อันนี้คือกดอะไรครับ กดอะไรครับ กดอะไร
กดอากาศ กดไหลย้อน
ถ้าเป็นอย่างนี้ก็คือกดลงไปใช่ไหม
กดอะไรอ่ะ
กด เลยไหมใช่ไหมกดใช่ไหม
กดอะไร เออกดอะไร
เหมือนมีกล่องลงไปแบบ
เออเออเออ
มันกล่องมันเด้งขึ้นมาใช่ไหมเรากดกล่องเข้าไป
ได้ได้
แล้วก็เวฟตัวให้เป็นแบบให้มันนี่ปุ๊บใช่ไหม
อะไรยังไงนะ
ยากละยากละ
เนี่ยลุกลุก
ยังไงนะมองไม่ชัดเลย
ขอแรงแรงกว่า
อ่ะ นี้
อีก
อ่ะเราเวฟปุ๊บ
โอ้โห
แล้วก็
พูดแรงแรง
เดี๋ยวช้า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  ยังไงนะ
พูดแรงแรง
พูด
พูดแรงแรงกว่า
กว่า นี้ อีก
แล้วก็ต่อย
ต่อย
พร้อมขา
โอ้ยไม่ใช่
ไม่เอาตรงนี้นี่ต่อย
ไม่เอาตรงนี้
ไม่
นี่ต่อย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 แล้วพร้อมขาไป เจอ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 
อันนี้คือเรียกว่า
อยากไป
อันเนี้ยเอาจริงๆว่ารู้สึกเหมือนอยู่ในคลาสเต้นจริงๆนะ
ใช่มันเป็นไง
แบบตอนที่แบบอยู่
อ่ะขอท่าแรก3 2 1
เดี๋ยวขอพูดกัน <laughs> คือคลาสเต้นอ่ะคือแบบเราจะไปแบบ blank blank เลย <laughs> แล้วก็มาแบบทีละท่าอย่างเงี้ย แล้วแบบโห
แล้วออกจากคาเต้นหายแบงไหม
ออกจากคลาสเต้นนี่แบบไม่เรียกว่าไม่เหลือแต่ว่าแบบเราอยู่ๆเป็นอะไรไม่รู้แบบเป็น miracle ถ้าเกิดเราได้นอน แล้วอยู่ๆตื่นมา จะจำได้ เออแสดงว่าเดี๋ยวขอไปนอนก่อนนะ
มันเป็น muscle
muscle memory
memory ใช่ใช่
ต้องใช้ประมาณแบบ
มีใครเต้นได้ไหมครับที่นี่
โอ
ฮะ
้
ไหนใครเต้นได้
นี่ไงนี่ไง
จริงเหรอ
ไหนไหนขึ้น
มาเต้นกับผมสักรอบไหม
มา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  ขึ้นมาขึ้นมา
ครับผม มีใครเต้นได้ไหมโอ้โหทุกคนหนีกันหมด
ก็ต้องโชว์หน่อยแบบใครเต้นได้ก็เราให้พื้นที่คุณโชว์อยู่แล้ว
เลยนะ แต่วันนี้ไม่มีใครเต้นได้ก็เอาไว้โอกาสหน้าแล้วกันเดี๋ยว
เออ
ฮะ
เออเอายังไง เออ เออ เออ
อย่า
จุงแจสเปอร์
จุงเชเปอร์
อะไรนะ อีกรอบอ่ะอีกรอบ
ได้ครับโหร้องเหรอ
ยากอีกแล้ว
ขอเนื้อได้ไหม เน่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 อ่ะ
พอแล้ว
อ่ะ มา
พอแรงแรงอีกนิดสิพอแรงแรงอีกนิดสิ มันเสพความช้ำให้เธอกับทำให้จำใจ
จำใจใจ ใจ ใจอ่า
ให้มันเกิดเลยเท่าที่มี
เออ นี่ ภูมิใจในจุงแจสเปอร์จริงๆเลย โอ้ย
โอ้ยเป็นไงเป็นไง
จุงแจสเปอร์
เฮ้ยอยากเห็นเพื่อนดึงๆเหมือนกันนะแต่
ฮะ
รอคุณถ่ายลง TikTok อยู่
อะไรดึงๆ
อยากเห็นไหมอยากเห็นดังเต้นไหม
อะไรนะ
เต้นให้ดูหน่อยนะ
เต้นแจสเปอร์
สัญญาไหมสัญญา
เฮ้ยเดี๋ยว
ไอ้
ว่า
จ๋าจ๋าจ๋า
เดี๋ยวว่ากันนะว่ากัน
เนี่ยว่าการเท่ากับ
ไม่ได้
จริงๆ ไม่ได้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 แค่ ไอ้ยังไงฮะ
พ่อยังเต้นเป็นเลย
อยากเห็นพ่อเต้น อยากเห็นพ่อเต้น อยากเห็นแจ็คจัสเปอร์ค่ะ
อย่าเลยสงสารพ่อ
โอเคโอเคโอเคครับผม
เออ
อ่ะงั้นผมว่าตอนนี้เราน่าจะต้องกลับบ้านแล้วแต่ก่อนที่เราจะกลับบ้านเนี่ยเรามาถ่ายรูปหนึ่งรูปกันนะครับ
ครับ
ร้อยรูปก็ได้จุง
Take a picture
เอ้
โว้ย
ยมีพกกล้องส่วนตัว
เฮ้ย
ขอถ่ายหน่อยได้ไหมครับ
ทำไมไม่เอาแบบทำไมไม่เอากล้องโปรมาเลยอะแบบถือ
อะไรนะ
พอดีเลยจุ
แบบ
ขี้เกียจแบกอ่ะโอ้
งแจ็คแจสเปอร์ เซโฟแรงๆอีกนิด เย้
โอ้ perfect ไฟเหลืองดับพอดี ดี โอเค
โหยรูปสวยมากเลยอ่ะ
รูปสวยมาก
เดี๋ยวประมาณเดี๋ยวแป๊บนึงนะ จะได้ถ่ายให้ครบนะ3 4 3 3แป๊บนึงนะ3 4อ่ะไปฝั่งนี้3 4
Is the เรียกว่า cameraman โอเค
อ่า
personal photographer
ใครหนีงานมาหาพวกเราก็
มีงานมาเหรอ วันนี้วันหยุดค่ะ
อ๋อ โอเค ถึงแม้วันนี้จะเป็นวันหยุด แต่ผมก็ไม่หยุดรักคุณสักวันนะครับ ไปแล้ว
บ๊ายบาย See ya บ๊ายบายสวัสดีครับ กลับบ้านดีๆนะครับ